Smith & Wesson MP 360 ใช่ไหมเอ่ย ขอดูก่อนนะครับ ถูกต้องครับ เป็นรุ่น Smith MP 360 เป็นปืนโครง J นะครับผม ตัวปืนเป็นอลูมิเนียมนะครับ โม่และลำกล้องเป็นเหล็ก ลำกล้องของเขานะครับ ยาวเพียง 2 นิ้วนะครับ ถ้านับจากโคนลำกล้องมาถึงปลายกระบอกนะครับ มีน้ำหนักเบาถึงขั้นเบามากเลยนะครับ บรรจุกระสุนได้ 5 นัดนะครับ ใช้กระสุน .357 แมกนัมนะครับ เห็นเล็กๆแบบนี้ก็โอ้โห แรงสูงเหมือนกันนะครับผม ก็เป็นอะไรที่ชื่นชอบอีกกระบอกหนึ่งนะครับสำหรับปืนกระบอกเล็กๆนะครับ เป็นปืนที่เหมาะสำหรับซุกซ่อนนะครับ หรือยิงซ้อมมือนะครับ สันทนาการนะครับ ตัวปืนนะครับมีความปลอดภัยนะครับ ตอนนี้ไม่มีกระสุนอยู่นะครับ ขออนุญาตง้างนกนะครับปั๊บ โอ้โห มองศูนย์นี่ชัดเจนจริงๆครับ เวลาง้างนกเสร็จแล้วนะครับ ก็ลั่นไกนะครับ ขออนุญาตอุบไกอย่างนี้ก่อนนะครับ เรียบลื่นในแบบฉบับของปืนสมิธจริงๆครับ เนี่ยผมลากน้ำหนักไกนิดเดียวเองนะครับสำหรับสมิธ MP 360 กระบอกนี้นะครับ เรามาชั่งน้ำหนักไกแบบซิงเกิลและ double ดูนะครับ ว่าน้ำหนักไกเขาจะมีความหนักขนาดไหนนะครับ อันดับแรกเลยขอซิงเกิลก่อนนะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นสมิธนะครับ ไกเรียบลื่นนะครับ เบานะครับ เรามาเช็คกันเลยว่าจะเบาขนาดไหนนะครับชั่งน้ำหนักปลายไกแล้วก็ดึงปืนขึ้นมานะครับดึงปืนไปข้างหน้าปุ๊บ น้ำหนักไกอยู่ที่ 3 ปอนด์นะครับผม ครั้งที่ 2 นะครับ ซิงเกิลอีกครั้งหนึ่งครับ อยู่ประมาณนี้นะครับผม 3 ปอนด์ครับ ส่วน double นะครับผมคิดว่าน่าจะหนักพอสมควรนะครับ ดีไม่ดีวัด <laughs> อาจจะไม่ได้นะครับผม มาลองดูกันนะครับ double ถือว่าหนักมากครับผม 8 ปอนด์เอาไม่อยู่จริงๆครับ น่าจะหนักมาก เอาเป็นว่าถ้าเป็นไกซิงเกิลนะครับ อยู่ที่ 3 ปอนด์แล้วกันนะครับ ส่วนที่ double เนี่ยหนักพอสมควรนะครับ น่าจะเกิน 10 แน่นอน ก็เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ ว่าจะดีดดิ้นขนาดไหนนะครับสำหรับปืนเล็กๆลำกล้องสั้นๆ แบบนี้นะครับ ต่อไปเป็นการทดสอบสมิธนะครับ รุ่น MP 360ครูบี้ได้ทำการทดสอบ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ แล้วก็โอ้โหผมหามุมกล้องก่อนนะเจอละ ใช้กระสุนนะครับทั้ง.38ทั้ง.357สลับกันนะครับใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคครับผม ก็ปืนตัวนี้พร้อมนะครับครูบี้ก็พร้อมมานานแล้วครับนั่งรอผมตั้งนานในการทำคลิปนะครับ <laughs> ผมจะให้ครูบี้ทดสอบด้วยการยิงเพจเหล็กนะครับที่เรียงกันอยู่ตรงนั้นนะครับเป็นเพจตัวกลางนะครับ หามุมกล้องสวยๆชัดๆนะครับให้ผู้ชมได้มอง โอเคครับผมตอนนี้พร้อมแล้วครับครูบี้เริ่มเลยครับ โอ้โหครบ5นัดนะครับ เสียงดัง ต่างกันนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าบางนัดเป็น38บางนัดเป็น357นะครับ กลุ่มกระสุนนะครับผมได้ทำการพ่นสเปรย์ที่เพจมาแล้วนะครับ ฉะนั้นเรามาเช็คกันนะครับว่า ครูบี้ยิงเป็นไงบ้างนะครับไปเชิญชมกันครับ เพิ่งพ่นสีขาวทับไปเมื่อเช้านี้นะครับ แรงปะทะเอาโหเพจเหล็กทนทานได้แน่นอนจริงๆนะครับ มีอยู่4นะครับผมอีกหนึ่งหายไปไหนเอ่ยแต่ได้ยินเสียงนะครับได้ยินเสียงทุกนัด แล้วมาฟังคลิปเสียงกันอีกทีนะครับ ก็ ตัวปืนนะครับผม ถึงแม้ จะเป็นโครงอันลอยนะครับ แหมผมก็จับไม่ถนัดนะกล้องก็ไม่เป็นใจ โอเคละปรับภาพใหม่ให้ชัดเจนนะครับ ตัวปืนถึงแม้ว่าจะเป็นโครงอลอยนะครับแต่ว่าทนทานต่อกระสุน.357ได้นะครับ ทางโรงงานเขาทำมาเพื่อให้ยิงได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเอ้ยเป็นโครงอันลอยแล้วใส่กระสุน357แล้วปืนจะเป็นไรไหมนะครับ แต่ถ้าท่านไม่สบายใจนะก็สามารถใช้กระสุน.38เอามายิงได้นะครับ สาเหตุว่า38ทำไมยิง357ได้อันนี้ก็คุยกันยาวๆหน่อยนะครับผมเอาไว้ มาคุยกันวันหลังนะครับวันนี้ขอทำการทดสอบก่อน เท่านั้นก็พอนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับครูบี้ถือเป็นนายแบบให้หน่อยครับ ผลงานของครูบี้นะครับทำการทดสอบในวันนี้ต้องขอขอบคุณครูบี้ผู้ใหญ่ใจดี นำอาวุธปืนมาทดสอบในวันนี้ครับผมขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ ต่อไปนะครับจะให้ครูแม็กทำการทดสอบสมิธนะครับ MP 360กระบอกนี้นะครับผม ด้วยการใช้กระสุนซ้อนจริงครับ
กระสุนซ้อม38ครับ
กระสุนซ้อน38นะครับผมเสียงจะนิ่มกว่า.357นะครับ ก็ระยะไม่ไกลมากนะครับเอาพอดีพอดีทดสอบกลุ่มกระสุนนะครับ โอเคครูแม็กพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ โอ้โห ใกล้เคียงมากเลยครับ X นัด2เข้า X เลยครับผม นัด3เริ่มประมาทครับ หลุดครับ เรียบร้อยครับ5นัด อาจจะเป็นเพราะว่าผมพูดมากนะครับทำลายสมาธิผู้ยิงครับ <laughs> ตัวปืนครับผมมาไปถ่ายใกล้ๆกับเป้าดีกว่าครับไปเลยครับ2นัดแรกของครูแม็กนะครับทำได้สวยมากครับ นัดแรกอยู่ตรงนี้นะครับผม ส่วนนัด2เข้า X ครับ นัด3นัด4และนัด5นะครับ ก็เป็นสามนัดที่ผมอาจจะทำลายสมาธิผู้ยิงนะครับ <laughs> ตัวปืนนะครับผมเอามาชัดๆนะครับกับผลงาน Smith MP 360นะครับผมกระบอกนี้ก็เป็นปืนพกซ่อนนะครับเป็นปืน ใช้ในยามฉุกเฉินนะครับกรณีปืนหลัก หมดไปแล้วกระสุนไม่มีนะครับ เป็นปืน backup เรียกกันแบบนี้นะครับเป็นปืน สำรองนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ ก็ไว้ใจได้ครับ ไม่จำเป็นต้อง แม่นยำหรือปั้นเป้านะครับ ปืนเล็กทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากแล้วครับผม โอเคครับ ปืนเคลียร์ปลอดภัยคุณแม็กถือหน่อยครับสำหรับนายแบบของเราขอขอบคุณคุณแม็กที่ทำการทดสอบครับขอบคุณมากครับ